เนี่ยอันเนี้ย
ใครซื้อมาให้ครับเนี่ย
แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้มันจะมารีวิวรถตักดิน
โอ้โห มาอีกแล้วของเล่นใหม่
ของเล่นมาอีกแล้ว
โอ้ประกอบพี่รันประกอบรถให้ดูนะครับ
นี่แบบประกอบแบบนี้ เลยต้องเอาน็อตใส่ต่อ แล้วก็หมุน
หมุนไขควงหมุน
ที่หมุน
ผิดด้านผิดด้านหมุนอีกทางหนึ่งหมุนอีกทางหนึ่ง
เป็นหมุน
มาทางนี้หมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ อืม ใช่แล้ว แน่นยัง โอ้โหโอ้โหแน่นแล้วไหนลองดูดิ test หน่อย แน่นแล้ว test หน่อย
ได้แล้ว
test หน่อยสิ
นี่คือดินด่วนต่อ
โอ้โหนี่รถจอนี่ตอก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 
ได้เลือดต่อ
ตอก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 
เยี่ยมมาก
ตอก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 
ได้เยี่ยมที่สุดในโลก
อันนี้รถอะไรรถไถ
รถไถ
อืม
เนี่ย รถไถแบบนี้เลย
ใส่แบบนี้
แต่ต่อให้ดูนะตับ อันนี้ดินด่วนต่ออันนี้
ครับ
อันนี้คือดินด่วนแต่ต้องเอาน็อตใส่ก่อน ต้องเอาใส่นี่ก่อน
อืม
ใช่ไหม ทำไมพ่อต้องเอาน็อตใส่นี่ก่อนได้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ ต้องตากเพื่อนเพื่อนด้วย
เพื่อนๆต้องใส่แบบนี้นะพี่รันใส่ให้ดู
อืมแบบนี้เลย
ใช่
แล้วก็หมุนหมุน
อืม โอ้โหแน่นหรือยัง
นี่แล้ว
เยี่ยมไปเลย
นี่แบบนี้เลยนะ
อันนี้เป็นรถไถ
นี่เป็นรถไถแล้วแต่มา
รถ
ตวน
รถตักดิน
มันแต่รถตักดินตอนเด็ก
อืม
รถตูนรถ
อันนั้นรถบด
ยังไม่แตะนะ
รถบดใช่
รถสดยังไม่แตะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่านี่อยู่ เพราะว่ายังแตะทางอื่นเลย เนี่ยแบบนี้เลย
ต้องเป็นรถตักดินกัน
อันนั้น แต่พวกนี้ได้แล้ว
ครับ
เนี่ยอันนั้นแต่งแรง
ครับ
อันนั้นแต่งแรงมากมาก
ครับ
แต่งแรง จริงๆเนี่ยแต่ออกมาได้เลย
ครับผม ครับ
นี่ดีตื่นนะ
อันนี้ทิ้งถังขยะด้วยนะครับ
นี่ นี่คือ
พี่รันไปทิ้งไปถุงไปทิ้งถังขยะ เก่งมากเพื่อนๆถ้าแกะถ้าแกะถุงออกแล้วก็เอาถุงไปเกะไปทิ้งถังขยะด้วยนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ได้แบบนี้
ใช่ไหมบอกบอกเพื่อนๆด้วยถ้าแกะถุงแล้วเอาถุงไปทิ้งถังขยะด้วยนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหมครับ
ได้
โลกแล้วก็ขยะก็จะได้ไม่ไม่ปลิวไปทั่วใช่ไหม
ได้ เมื่อกี้เราแกะดินด่วนไหน นี่ยังไม่ได้แกะออกเลยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย
อืมงั้นเวลาเวลาซ่อมบำรุงไงลูก เหมือนที่พ่อเอารถไปเข้าศูนย์ไง เวลานั้นก็เราก็ต้องซ่อมบำรุงรถ เราหมุนอีกทางสิมันจะได้รู้ว่ามันออกได้หรือเปล่า
หยิกตามก็ไม่ได้
อันนั้นหมุนเข้า
หมุนได้
อันนั้นต้องหมุนกลับหมุนหมุนผิดเปลี่ยนทางเอออันนั้นจะหมุนออก มันมีเข้าแล้วก็มีออกเลย งานก็ฝึกหมุน อันนี้หมุนออกนะครับอลันจะซ่อม ซ่อมรถเจาะ ตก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 
ต่อตีนนะ เราต่อตีนแหละ
ครับ ครับผม มาโชว์เพื่อนๆนี่ก่อน
พอแล้ว นี่ไง
โอเค
อันนี้เลยนะตับ
ครับ มีรถ ตอนนี้มีรถสี่คันนะครับ คันนี้ยังไม่แกะ
แต่ออกไม่ได้นะตรงแบบเนี้ย
ครับ
ตรงนี้แต่ออกไม่ได้
ก็ ก็ไว้มันมันสามารถสลับกันได้ครับ
แต่ออกได้ ตรงรอตั้งแต่ออกได้
ใช่ล้อแกะออกได้แต่อย่าทำน็อตหายนะ
โอเคน็อต
ครับ อย่าทำน็อตหายนะ ถ้าน็อตหาย ใส่ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่มีล้อไต่เลย
ครับ
นี่แบบนี้เลย นี่ นี่
ใช่
แบบนี้เลย
อืม นี่วิธีการถอดล้อนะครับ
นี่คือวิธีการต่อล้อ
ครับผม
นี่วิธีการต่อล้อ นี่ฝั่งนี้ด้วยแต่ออกด้วยนะ นี้แต่ออกด้วย วันนี้ก็แตะ ออกแตะออก
ดูช่างเรา ทุ่มเทมากกับงานซ่อม
นี่เป็นล้อหนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสองสามมีสามล้อแล้ว แล้วก็เหลืออีก
หนึ่งล้อ
ล้อหนึ่งล้อ
รถมีสี่ล้อ
รถมีกี่ล้อ
ใช่
สามล้อกลายเป็นสี่ล้อ
พี่ลันใกล้จะถอดเสร็จแล้วนะครับ ถอดถอดล้อมาเช็คเช็คสภาพล้อรถ โอเค เก่งมากเลย
นี่ไง
ถอดล้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ